มีแม่ชีคนหนึ่งคิดถึงหลาน คราวนี้พอนั่งสมาธิ คิดถึงหลานสาวคนนั้นหลานสาวก็แต่งงานนะ จิตพอจิตมันเป็นสมาธิมันจะปลิวออกเหมือนใยบัว ลอยไป ลอยไปไปจุติในท้องหลานสาวคนนั้นแต่มองเห็นหลานสาวคนนั้นมีลูกเล็กๆนอนขดอยู่ในท้อง พอมันไปเสร็จแล้วมันได้เวลามันก็กลับมา ลอยกลับมา พอนั่งสมาธิวันหลังมันก็ไปอีกไปจุติ แกไม่รู้จะแก้ยังไงแกเลยถามไปกราบหลวงปู่มั่น หลวงปู่หลวงปู่ จิตฉันที่มันเป็นสมาธิแล้ว มันเห็นเป็นใยบัวมันปลิวไป มันลอยไปไปจุติในท้องหลานสาวแต่ในท้องหลานสาวมีเด็กคนหนึ่งอยู่ในนั้น มันเพิ่งจะได้2 เดือนว่างั้น เด็กอยู่ในท้องหลานสาวเพิ่งได้2 เดือน หลวงปู่มั่นท่านตอบว่างั้นหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าหาเรื่องตายแล้ว จิตตัวมันเป็นกิเลสนี่มันไปก่อร่างสร้างตัวใหม่แล้ว แต่ถ้าวันไหนที่มันครบ3 เดือน แม่ชีจะตาย เอาจิตนี้ไปจุติแล้ว ถ้าอย่างนั้นอย่าให้มันไปนะท่านมา แม่ชีก็กราบกราบเสร็จแล้วก็กลับมา จิตมันจะลอยไปแกก็ดึงเอาไว้จะลอยไปแกก็ดึงเอาไว้ ไม่นานจิตมันไม่ไป มันไม่ไปแค่3 วัน 4 วันเด็กก็แท่งออกมา เด็กตายแล้ว แม่ชีเลยมาตาย คือไม่มีที่ไปจุติ นั่นแหละก่อนคนจะตายนี่ เห็นไหมที่เขาป่วย ป่วยไปนอนอยู่โรงพยาบาล2 เดือน 3 เดือน นั่นจิตไปเปลี่ยนไปจุติ ร่างกายถ้าตอนไหนที่ในเด็กคนนั้นเนี่ยครบ3 เดือน คนที่นอนอยู่โรงพยาบาลนอนป่วยคือตาย ตายจิตมันไปจุติแล้วมีหลวงตาองค์หนึ่ง อยู่ที่วัด แกก็นอนป่วยอยู่นั่น นอนป่วยคราวนี้2 เดือนก็ผ่านไป3 เดือนก็ผ่านไป วาระสุดท้ายนี่คือไม่ลืมตาลืมตาไม่ขึ้น เปิดเปลือกตาแค่ครึ่งตา แกก็นอนอยู่แกเลยบอกว่า อาจารย์อาจารย์ นี่เขากำลังใช้คนมาเอา จะไปกับเขาไหมล่ะ ถ้าไปก็คือจบ แต่ถ้าไม่ไปไม่เป็นไรบ้าง อย่าไปกับเขานะ เขาเรียกอย่าไปอย่าข้ามน้ำไปหาเขาพอพูดเช่นนี้แกก็กลับมา ไม่นานแกก็บอกว่าเขากลับมาอีกแล้ว กลับมาก็อย่าไป นั่งดูอยู่วันวันหนึ่งก็คืนหนึ่งอยู่นั่น ไม่นานเขาก็บอกเขาไปแล้วเขาไม่มาแล้ว ก็ดีมาฟื้นตัวกลับขึ้นมา อายุ80 กว่าปีแล้ว <coughs> มาฟื้นตัวขึ้นมาพอบำรุงสังขารมาได้เดือนเศษก็เดินได้ พอเดินได้จะไปได้แล้วคราวนี้ก็จะไปซื้ออุปกรณ์การก่อสร้างพวกตะปูพวกอะไรหลายๆอย่าง คราวนี้ นั่งรถเครื่องมาสเตอร์รถเครื่องนี่ไปหมุนผ้าจีวร ซ้อนท้ายเด็กเข้าไป หัวนี่ก็แทกกับพื้นตาย รอบที่จะตายตายง่ายๆ พอตายแล้วก็ พวกญาติโยมเขาเห็นเขาก็หามขึ้นรถไปโรงพยาบาลไปฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอีก พอฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลก็เห็นพยาบาลก็บอกว่า แม่ชีมาจากไหนเยอะแยะ ดูให้ดีไม่ใช่แม่ชีนะว่าเป็นพยาบาล ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เป็นคนใหม่ เหมือนอายุ14-15 ปี เห็นใบไม้ปลิวมาก็หัวเราะเห็นอะไรปลิวมาก็หัวเราะ แต่ขึ้นต้นไม้เก่งอายุ 70-80 ขึ้นต้นไม้เก่ง ก็ ได้จิตตัวที่มาจุติใหม่ จิตตัวเดิมเนี่ยเขาจับเอาไปแล้ว ตอนแรกตั้งใจจะไปนี่ไม่ให้ไปไง คราวนี้ ตัวนั้นมีสังขาร ตัวที่หลวงตานี่มีสังขารแต่ฟื้นตัวมาแล้วแต่เด็กมันไม่มีสังขารมันมีแต่จิต แต่หลวงตานี่ถือเขาจับจิตไปแล้วไป ลงทัณฑกรรมตามบุพกรรม แต่จิตของเด็กนี่อายุ 14-15 ปีมันยังล่องลอยอยู่มันยังใช้หนี้กรรม ในโลกนี้มันยังไม่หมดเขาได้เอามาจุติ นั่นแหละมันเปลี่ยนแค่สังขารเฉยๆพอถัดจากนั้นมานี่ก็อยู่มาไม่นานก็ไปคราวนี้ไปจริงๆนะพอมันหมดอายุสังขารนี่ท่านบอกว่า มันไม่เปลี่ยนกันที่อื่นที่ไกลนะเปลี่ยนตรงที่วาระจิต